สวัสดีอีกครั้งค่ะพบกับหนูนาในช่อง หนูนาพาไปดูนะคะเรามาดูองค์พระธาตุพนมกันนะคะวันนี้ นี่เป็นบรรยากาศนะคะด้านนอกนะคะด้านนอกพระธาตุ ก็จะมีพุทธศาสนิกชน จำนวนมากเลยนะคะ มา ไหว้อยู่บริเวณด้านนอกนะคะด้านนอกก็จะมีพระพุทธรูป ประจำวันนะคะแล้วก็ มีสัตว์ประจำปีด้วยนะคะ พระพุทธรูปประจำวันเจ็ดวัน แล้วก็มีสัตว์ประจำปีนะคะสิบสอง ราศีรดน้ำยัง รดน้ำสัตว์ประจำสัตว์ประจำปีเกิดยัง
เท่าไหร่ก็ได้
เกิดปีไหน
ปีกระต่าย
กระต่ายก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้นี่ไงไปรดแล้ว อาบาตัว
ขอให้เป็นความ
ปีชวด ปีชวดปีหนูตัวนี้กระต่ายอยู่ทางไหน
ที่เดินทางเข้า
เมื่อกี้หนูนารถมาแล้วนะคะ อ่ารถน้ำ นี่ บ่าวต้อยอยู่ปีกระต่ายนะคะหนูนาอยู่ปีจอรถไปแล้ว ปีเถาะชื่อกระต่ายหน้าคบหน้าไหว้เป็นเครื่องขูดมะพร้าวคนทั่วแดนต่างเคารพชอบดูพระจันทร์ในวันเพ็ญ
ปีไก่
ปีไก่ปีไก่ข้างโน้นค่ะพี่ปะ โอ้พระจันทร์วันเพ็ญหน้าครบนะคะหน้าครบหน้าไหว้ มา
เชิญครับพี่น้องที่เดิน
ด้านบนก็จะเป็นพระประจำวันเกิดนะคะเจ็ดพระเจ็ด จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะส่วนด้านล่างก็ <laughs> เป็นเป็นสัตว์ประจำปี
หัวเหมือนพระจันทร์
<laughs> หัวเหมือนพระจันทร์ด้วยนะคะ <laughs> เอา <laughs> เราเจอเพื่อนแล้วนะคะเมื่อกี้เจอน้องคู่หูซูต้านะคะน้องต้ากับ น้องต้นอ้อแล้วก็คุณยายรอง รอบนี้เจอบ่าวต้อยกับคุณนกนะคะ นี่อยู่แถวนี้แหละไก่เห็นอยู่ นี่ค่ะเอา รดน้ำปีสัตว์ประจำปีเกิด ด้านบนก็เป็นพระประจำวันเกิดนะคะแต่คงร้อน
ไก่บอกหนาวแล้ว
หนาวแล้วไก่หนาว ไก่หนาวไก่ ไก่หนาวแล้วค่ะ โอเคไปไหว้พระประจำวันเกิดเหรออ่าปากัน ถ้างั้นอยู่คนละที่กับลุงนะคะลุงอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะลุงพลป้าแตน อยู่ข้างนอก
ธาตุเก่านะครับ
อ๋อ อยู่ไปเจอพระอาจารย์พลใช่ไหมอืม อยู่คนละที่กับลุงพลนะคะเราตามลุงพลมาแต่เราอยู่คนละที่เรามาไหว้พระธาตุองค์ นี้เลยนะคะองค์ใหม่นี้เลยนะคะหนูนาจะขอพรนะคะ ขอให้หนูนาหายจากอาการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นเจ็บเอวเจ็บหลังเจ็บขาเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บไปหมดเจ็บหัวนะคะเจ็บทั้งตัวจะขอพรให้หายป่วยแล้วก็ขอให้ทำ YouTube ได้ผ่านได้มีเงินนะคะ ขอให้ อ่า หมดหนี้หมดสินนะคะหมดหนี้สินมีนะคะหมดหนี้สินทรัพย์มี แล้วก็ขอให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างที่เกี่ยวข้องกับหนูนาไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญจ้า ขอกราบไหว้องค์พระธาตุพนมนะคะ วันนี้ เมื่อกี้ลูกก็ขอรอบหนึ่งแล้วแต่มาขอตาหน้าต่อองค์พระ อีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งองค์พระประธานแล้วก็องค์พระ ประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ
บารมีองค์พระธาตุพนม
ขออีกรอบหนึ่งเนาะ
ครอบครัวของคุณแม่ ทิตินันพระครูวุฒิชัยเก็บทรัพย์สินครับปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
ที่สามารถคุณพ่อมาทำบุญ
ร่วมทำบุญสร้างองค์ครับอีกสองร้อยบาท และก็ครอบครัวของคุณ
สาวสวย
คุณธิดาอึ่งขาวและครอบครัวร่วมทำบุญซื้อที่ดินครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีกหนึ่งร้อยบาท ด้วยกันนะครับ ท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โพลิมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหมิมะเห
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับครอบครัวคุณ
ทิมายะ อุปริมายะทิสายะ
คุณสิทธิพงษ์คงสาขา จากสกลนครจากจังหวัด
กะสะ นะสิริ
สกลนครร่วมบุญกฐินทานอีกหนึ่งร้อ
สมิง ปัทถ เตมะ
ยบาทนะครับที่ร่วมบุญอนุโมทนาบุญด้วยสาธุกันนะครับ
หากัสสปะเบนะ ถาปินัง พระพุทธอุลังคะทาตุงศิลสานามามิ
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับครอบครัวของคุณสิริรัตน์ทองนะครับมาจากกรุงเทพมหานคร
ผมว่ายอดนะคะ เสตะชตังสุวรรณ ละชตังละนาล
พร้อมครอบครัวร่วมถวายบุญนะครับอีก
นาลนังปานีนัง
หนึ่งร้อ
พุทธอุลังคะเจติยังอหังวันทามิสัพพทา
ยบาทครับผมอนุโมทนาสาธุบุญด้วย
สาธุสาธุสาธุขอให้พรที่ลูกขอประสบความ สำเร็จได้ดังหวังด้วยเถิด โอเคค่ะหนูนาได้ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอ องค์พระธาตุนะคะได้ประทานพรให้ลูกด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุค่ะ หน้าจอมืดนะคะไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้นะคะมืดมากเลยนะคะมืดตื้อๆเลยนะคะ เอาบ่าวต้อยหนีหนูนาไปซะแล้ว โอ้โดนอยู่โน่นข้างล่างนะคะ
เช็คครับ
เห็นแต่แม่นกนะคะย่านก
คุณแม่คุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่วันนี้รวมทำบุญซื้อที่ดิน ถวายพระธาตุองค์พระ ท่านใดที่มี
อยู่คนละที่กับลุงพลนะคะ ไปหาที่นั่งอ่านคอมเมนต์ก่อนดีกว่า โอ้ขอโทษค่ะ บ่าต้อยไปไหนเนาะบ่าต้อยกับย่านกไปทางนี้นะคะอ๋อนั่งเล่นอยู่ทางโน้น
มีเพียงสิ่ง ซื้อที่ดินและที่เกิดขึ้นในร่างกายร่างกายและความเปรียบเทียบเชื่อว่า มีพุทธศาสนิกชนตั้งใจบุคคลท่านหนึ่งได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพ และได้รับในสิ่งที่ท่าน เป็นสิ่งที่ท่านได้รับเป็นประสงค์ร่วมกัน มีความชื่อว่าเป็นบุญ จะเป็นที่เป็นกุศลเราเชิญครับ
นี่เพื่อนของเราอยู่นี่ เราจะมาอยู่ใกล้ๆเพื่อนเรา
ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัดพระธาตุพนม
อยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้จอมันเย็นเนาะ
อยู่
ขอให้จอเย็นก่อนนะคะ จอร้อนมากเลยนะคะ
เวลาเวลาได้
โอ้เราเข้ามานี่จะครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ
มาเป็นอย่าง
ไวมากเลยนะคะ
สำหรับสถานที่ที่